หายตัวออกจากวงการ ซุกลูกสามภรรยาอีกสอง ภาพล่าสุด ริวอาทิตย์ ผ่านไป สิบหก ปี จากพระเอกหนุ่มหล่อเปลี่ยนไปจนไม่เหลือเค้าเดิม ริวอาทิตย์ ตั้งสวัสดิ์รัตน์ หรืออาทิตย์ริว ที่ใครๆต่างพากันรู้จักเขาจากละครเรื่อง วายร้ายไฮสคูล จากการรับบทเป็นริวก่อนที่จะเป็นพระเอกขวัญใจสาวๆยุค เก้าสิบ ได้แจ้งเกิดจากการเล่น เอ็ม วี เพลงทางสุดท้ายของเจสัญญางเมื่อปี สองห้าสามแปด และปัจจุบันเขาอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว และหลังจากที่เจ้าตัวได้หายหน้าออกจากวงการไปนานกว่า สิบหก ปีนั้น อดีตพระเอกดังได้เปิดใจรับมีลูกเมียจริง ยันไม่ตั้งใจปิด อ้างเปลี่ยนชื่อเป็นรัฐตะ อยากมีชีวิตใหม่ลั่นไม่อยากโกหกประชาชนอีก หลังจากเคยมีข่าวว่าอดีตพระเอกชื่อดังค่าย อาร์ เอส นายรัฐตะ อัศวรัตน์ อาทิตย์ตั้งสวัสดิ์รัตน์ หรืออาทิตย์ริวแอบซุกลูกซุกเมีย อีกทั้งก่อนหน้านี้อดีตนักแสดงหนุ่มออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวและปล่อยให้เรื่องเงียบ กระทั่งหายไปจากวงการบันเทิงนานหลายปี แต่แล้วความจริงได้ปรากฏ เมื่อปาปารัสซี่ได้แซะภาพอดีตดาราหนุ่มกับเด็กชายสองคนที่คริสตัลพาร์คนั้น โดยริวเผยว่าสาเหตุที่เก็บงำความลับเรื่องเมียและลูกนั้นเพราะอยากใช้ชีวิตครอบครัวแบบส่วนตัว ทั้งยอมรับว่าตอนนี้มีลูกทั้งหมด สาม คน กับภรรยาคนแรกมีลูกชาย สอง คนคือพีมอายุ หก ขวบ คนที่สองชื่อเผาอายุ ห้า ขวบ และลูกสาวชื่อลิงอายุ แปด เดือน กับภรรยาคนปัจจุบัน เป็นพ่อคนแล้วอยากเห็นลูกๆเขาโตธรรมชาติของคนปกติ ไม่มีชื่อเสียง ผมก็คิดอยู่ว่าวันหนึ่งจะต้องโดนเปิดเผย แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แล้วก็รู้ว่าวันหนึ่งก็ต้องโดนเปิดเผย และคิดว่าในโลกใบนี้ไม่มีความลับวันนั้นผมไม่ได้ตั้งตัวด้วย พอได้รู้ข่าว เราก็คิดว่าเราจะทำอะไรก่อน อันดับเราต้องคุยกับลูกก่อนแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยรู้ไม่เคยบอกว่าวงการบันเทิงคืออะไร แต่เคยพาไปห้างครั้งหนึ่งลูกผมก็ตกใจ เห็นผมในทีวีก็ตะโกนเรียกป๊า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 ไปอยู่ในทีวีได้ไง คือเราอยากจะป้องกันเขา ถ้าเป็นข่าวขึ้นมา ชีวิตเขาจะเปลี่ยน ผมกลัวเปลี่ยนในเรื่องคนรอบข้างเขา ผมคิดว่าอยากให้เขามีพื้นฐานที่โตมาจากคนธรรมดาไม่ใช่ลูกดารา แต่พอรู้ว่ารูปว่อนเน็ตแล้วก็บอกลูกเลย บอกตรงๆว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร ผมไม่คิดจะปิดบังและไม่ได้ตั้งใจที่จะปิด และตอนนั้นไม่ได้กลัวเรื่องเรตติ้ง ไม่ได้คิดเรื่องนี้มาก คิดเรื่องครอบครัวมากกว่า คือทางภรรยาคนแรกเขามีความเป็นห่วงลูกที่จะเกิดมา ก็คุยกันว่าอยากจะให้ลูกมีชีวิตที่ไม่มีชื่อเสียง อยากให้ลูกเป็นที่โตขึ้นมาด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์ เพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง จะกลายเป็นเด็กที่งงว่าเกิดอะไรบ้าง และตอนนี้เองเจ้าตัวก็ได้ใช้ชีวิตนอกวงการบันเทิงอย่างเรียบง่าย ในฐานะคุณพ่อและสามีที่ดี และไม่ได้หวนกลับเข้ามาในวงการบันเทิงอีก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ